เคยไหมครับทำงานมาตั้งหลายปี แต่พอไปสอบสัมภาษณ์กลับตอบไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรือเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือพอตอบก็ยังไม่โดนใจผู้สัมภาษณ์สักที วันนี้เราจะมาเจาะลึก ยี่สิบ คำถามตอบสำหรับคนมีประสบการณ์ต้องตอบให้ได้ เพราะยิ่งมีประสบการณ์คำตอบที่ตอบออกไปก็ควรจะคมชัดลึกกระชับโดดเด่นและมีชั้นเชิงสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักกันกรพรประเสริฐพัทราเป็นครีเอเตอร์นักเขียนนักขายพี่เลี้ยงที่ปรึกษาระดับมืออาชีพเป็นเจ้าของเพจและช่องเขาเรียกผมว่าลูกพี่ สวัสดีครับน้องๆที่รักทุกท่านครับวันนี้พี่จะขอมาคุยกับพวกเราต่อเนื่องนะครับซีรีส์สมัครงานอย่างไรจะได้งานน้องๆที่รักครับมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่ทำเรื่องยี่สิบถามตอบสอบสัมภาษณ์งานนะครับมียี่สิบคำถามยี่สิบคำตอบแล้วพี่ก็ตอบให้อย่างจะจะสมมุติสถานการณ์แล้วตอบให้ฟังอย่างจะจะเลยนะครับแล้วพี่ไปนั่งคิดดูเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าไอ้คำถามตอบเหล่านั้นเนี่ยมันไปเหมาะกับเด็กจบใหม่เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับมันก็เหมาะกับพวกเราเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นคำถามเบสิกที่ควรจะถามทั้งหมดเลยนะครับพวกเราไม่ว่าจะเก่าจะแก่จะใหม่มีโอกาสโดนถามตรงนั้นหมดเลยนะครับพี่ก็เลยเหมารวมตรงนั้นไปก่อนนะครับเป็นเป็นอะไรที่เป็นเป็นกลางๆนะครับที่ว่าโดนแน่ๆแหละนะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาเจาะลึกกับยี่สิบเอ็ดคำถามตอบเลยนะครับยี่สิบเอ็ดถามตอบสอบสัมภาษณ์งานสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับซึ่งพี่ก็จะสมมุติให้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายพี่มีพิเศษอีกนะครับก็คือจริงๆพี่มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแต่พี่ไม่ได้มาบรรยายตรงนี้นะไม่ไม่ไม่ใช่กลัวอะไรคลิปจะยาวเกินไปนะครับแต่ว่าพี่กำลังพิจารณาว่าจะเอาเวอร์ชั่นนั้นน่ะมาแจกพวกเรายังไงนะครับเดี๋ยวพวกเราคุยกันตอนท้ายนิดนึงแล้วกันโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับว่ายี่สิบเอ็ดคำถามตอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ไปแบบกระชับนิดนึงนะครับจะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับอันแรกก็คือนะครับเขาจะถามคุณว่าอันนี้ตอบมาจากยี่สิบนะโอเคไหมครับอืมเขาอาจจะมีวิธีการถามให้คุณแนะนำตัวให้คุณอะไรซึ่งอยู่ในยี่สิบคำถามชุดแรกไปแล้วคลิปนั้นไปดูโอเคไหมครับทีนี้ไอ้คำถามพวกนี้เนี่ยมันจะถูกแทรกมาปนเป็นระยะระยะนะครับโอเคเขาจะถามคุณว่าเออคุณเริ่มต้นทำงานที่แรกได้ยังไงและเรียนรู้อะไรจากมัน อ่านะครับอ่าเขาจะถามในแนวลักษณะเนี้ยนะครับที่แรกที่คุณทำงานเนี่ยนะครับคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรนะครับโอ้ ผมเริ่มต้นจากการฝึกงานครับแล้วก็ได้รับโอกาสในการต่อสัญญา ทำให้ได้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบและวินัยการทำงาน อืมเห็นไหมนะครับเราก็ตอบมาในแนวนี้นะครับอ่ะทีนี้คำถามที่สองนะครับก็จะแทรกถามมาว่าอะไรคือแรงจูงใจให้คุณทำงานทุกวันอ่านะครับก็ชอบถามเหมือนกันคำถามนี้นะครับเราก็ตอบว่า เออแรงจูงใจคือการได้เห็นงาน ที่สร้างผลลัพธ์ได้รับการยอมรับจากทีมครับผมแน่ก็ตอบมานี้ตอบเป็นจังหวะจากคนนะครับอืม พอดีไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์จริงนะครับพี่เลยดูฟีลลิ่งไม่อาจจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับจะพยายามนะครับอ่ะข้อสาม นะครับคุณมองความสำเร็จในงานแบบไหนและวัดจากอะไรอ่ะเขาจะถามว่าเรื่องความสำเร็จนี่เรามองยังไงนะครับเราก็บอกว่าเออความสำเร็จคือการได้บรรลุเป้าหมายร่วมกับทีมโดยวัดจากผลงานจริงและการเติบโตครับแน่อ่าโอเคไหมนะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับพี่ไปอย่างกระชับนิดหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเราดูไม่ทันเราก็หมุนกลับมาดูใหม่แล้วกันโอเคไหมนะครับ คุณเคยผิดหวังในหน้าที่การงานไหม แล้วฟื้นยังไง ผิดหวังไหมนะครับ ผมเคยผิดหวังจากโปรเจกต์ที่ล้มเหลว นะครับแต่ก็กลับมาทบทวนแล้วก็ใช้บทเรียนเพื่อปรับปรุงในการทำงานต่อต่อไปครับนะโอเคไหมนะครับอ่ะข้อห้านะ ถ้าทำงาน ที่ไม่ใช่หน้าที่ตรง คุณจะทำยังไงอ่าไม่ได้ทำงานหน้าที่ตรงๆนะไปทำงานอย่างอื่นใช่ไหมอ่ะ ครับก็ ยินดีช่วยงานอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่หลัก เพราะมองว่าเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และก็สนับสนุนการทำงานของทีมครับนะ แล้วก็ตอบให้มันเป็นมวยหน่อยโอเคไหมนะครับอ่ะข้อหกนะ คุณมีวิธีการวางแผนงานรายวันรายสัปดาห์อย่างไรเนี่ย คำถามนี้พี่ชอบถามนะครับแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ถามลึกกว่านี้อีกพี่ให้เขาเล่าให้ฟังเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ เช้าจรดเย็นเนี่ยนะครับเขามีแพทเทิร์นการทำงานของเขาเป็นยังไงด้วยซ้ำไปนะครับแต่เนี้ยอันนี้พี่มาประยุกต์ถามว่า เออคุณมีวิธีวางแผนงานรายวันรายสัปดาห์ยังไงเพื่อให้รู้ว่าเขาเขาเขา พี ดี ซี เอ ไหมนะครับวางแผนไหมอ่ะก็ตอบนะครับผมใช้ to do list และ weekly planner พร้อมกับประชุมสั้นรายวันเพื่อทบทวนเป้าหมายทุกวันเลยครับอืมโอเคไหมครับอ่ะก็กระชับดีนะครับตอบแบบนี้ อ่ะข้อเจ็ดนะครับในสถานการณ์ที่มีงานเร่งด่วนหลายงานคุณจัดลำดับความสำคัญของงานยังไงอ่า นะครับอ๋อ ผมแยกงานตามผลกระทบและ deadline ครับนะพร้อมพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องเพื่อจัดลำดับงานให้เหมาะสม นอกจากนั้นผมยังใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับมา แยกความสำคัญของงานออกจากกัน นะครับ อ่ะโอเคไหมนะครับอ่ะต่อนะข้อแปด คุณเคยต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆภายใต้แรงกดดันไหมยกตัวอย่างด้วยนะโอเคไหม ครับผมเคย เอ่อเรียนรู้ระบบงาน อี อาร์ พี ภายใต้เวลาที่จำกัดนะครับเขามีเวลา implement กันแค่สามเดือนนะครับเลยผมเลยต้องใช้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ implement ไปพร้อมๆกับเขาหลังเลิกงานเพื่อทำงานให้มันทันครับแน่เห็นไหม อ่ะต่อต่อข้อเก้า เคยรับผิดชอบงานที่เกินขอบเขตตำแหน่งไหมแล้วคุณจัดการมันยังไงอ่าอันนี้นะครับผม เคยดูแลลูกค้าระดับ วี ไอ พี ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่หลักของผมนะครับแล้วผมจัดการโดยขอคำแนะนำจากทีมที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีพวก พี่ๆเลขาต่างๆนะครับที่เขาเคยมีประสบการณ์พวกนี้นะครับผมก็เลยขอคำแนะนำจากเขา โอเคไหมอืมก็เนียนดีนะนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อสิบนะครับข้อสิบคือมีทักษะอะไรที่คุณพัฒนาขึ้นชัดเจนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาครับอ่าถามอย่างเงี้ยโอเคไหมครับอ๋อผมพัฒนาทักษะการใช้ Excel นะครับแล้วก็ Power บี ไอ อย่างจริงจัง จนสามารถใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึกได้ครับอ่าเมื่อก่อนผมต้องใช้เวลาในการทำเรื่องพวกนี้นะครับนานแล้วก็บางเรื่องก็ต้องไปใช้คนอื่นเขาทำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทีมงานของเราเนี่ยอาจจะมีจำกัดแล้วก็เวลาในการที่ใช้ทำเนี่ยนะครับมันมันกระกระชั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าเราอ่ะต้องทำอะไรเราต้องมีทักษะด้านนี้เป็นชิ้นเป็นอันผมก็เลยพัฒนาเรื่องพวกนี้ขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าผมทำได้ดีอืมเห็นไหม ยกหางตัวเองซะนะอ่ะข้อสิบเอ็ดนะ เคยมีความเห็นนะครับไม่ตรงกับหัวหน้าหรือลูกน้องไหมแล้วคุณจัดการยังไงเออ นะครับความขัดแย้งในองค์กรเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เขามีสิทธิ์ถามโอเคไหม ก็ ตั้งใจฟังและเปิดใจ ยึดจุดร่วมเป็นหลักเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้ปัญหาต่างๆมันบานปลายสาระสำคัญก็คือยังไงเราก็ต้องทำงานเป็นทีมและพูดคุยกันครับผม อืมโอเคไหม ดูข้อสิบสองครับในทีมที่มีอยู่คุณมักจะรับบทบาทอะไร นะครับผม มักจะรับบทบาท เป็นผู้ประสานสิบทิศครับเนื่องจากผมมีความสามารถในการเชื่อมโยงทีมเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็สื่อสารกับทีมได้ดีอ่าโอเคไหม นะครับ เราเราอาจจะใช้คำพูดอย่างอื่นที่มัน ลงตัวกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว จะเอาคำพูดพี่ไปแล้วไม่ถนัดอะไรเงี้ยไปดัดแปลงได้โอเคไหมครับอ่ะ ข้อสิบสามนะครับมาดูนี้ คุณทำอย่างไรเมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานทำผิดแต่ไม่กล้าพูด อ๋อ เจอไหมนะครับ มีไหมนะครับอ๋อ ผมเลือกพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวด้วยความเคารพนะครับ แล้วก็เสนอทางเลือกแล้วก็แนะแนวโดยไม่ได้ใช้อารมณ์อะไรครับผมก็มาดูข้อสิบสี่นะครับ เคยต้องประสานงานกับหลายฝ่ายที่มีผลผลประโยชน์ขัดกันแล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงครับอ่า นะ เหมือนเดิมครับผมก็คือผมก็คือต้องฟังทุกฝ่าย นะครับแล้วก็คุยกัน ครับประชุมร่วมกันทำงานร่วมกันหาจุดร่วมสงวนจุดต่างนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจร่วมกัน เป็นไงบ้างอ่ะเนียนไหมล่ะอืม โอเคนะมาดูข้อสิบห้าครับผมนะครับเล่าประสบการณ์ที่คุณช่วยเปลี่ยนบรรยากาศให้ทีม ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นหน่อยสิอืมเคยไหมคุณมีประสบการณ์ไหม อ๋อผมเคยชวนเพื่อนไปทำกิจกรรมเล็กๆกันครับผมเช่นการไปตั้งแคมป์ข้างนอกด้วยกันกินข้าวด้วยกันเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดในทีมครับผมอ่าคือนอกจากทำงาน แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆร่วมกันด้วยเราให้ทำให้เรามีความสนิทสนม แล้วกลับมาบรรยากาศก็ดีครับนอกจากนั้นผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่อทางบริษัทก็ช่วยเหมือนกันนะครับช่วยเรื่องนี้ก็คือมีการจัด Walk Rally ทำให้พวกเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเราก็มีความสนิทสนม มีการทำงานเป็นทีมร่วมกันได้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเห็นไหมอืมเนี่ยนอกจากไม่ด่าบริษัทแล้วเนี่ยนะเรายังชมบริษัท ด้วยซ้ำไปบริษัทที่เราอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับอืมนะครับฟังแล้วดูดี นะครับอ่ะมาดูข้อสิบหกครับคุณเคยเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ หรือหัวหน้าทีมไหมแล้วคุณบริหารจัดการทีมยังไง ผมเคยเป็นหัวหน้าโครงการนะครับผมใช้การวางแผนร่วมกันกับทีมแล้วก็มีการติดตามงานอย่างสม่ำเสมอ step คือ พี ดี ซี เอ ครับผมอืมอ่าเอาเข้าไป นะครับอ่ะข้อสิบเจ็ด คุณมีวิธีให้ feedback กับลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานยังไง อืมเข้าใจข้อนี้ไหมครับ feedback หมายความว่าคุณ เอ่อ คือเราทำงานอยู่ด้วยกันในทีมเนี่ยนะครับยังไงมันก็ต้องต้องสื่อสารสองทางถูกไหมครับบางที ลูกน้องอาจจะทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยโอเค เอาพูดแบบ ปกติก็คือเรามี feedback ยังไงโอเคไหมครับอ่ะตอบเราก็ตอบแบบนี้ครับผม เอ่อผมใช้วิธี sandwich feedback ครับผมก็คือเริ่มต้นจาก คุยกันด้วยข้อดี นะครับอาจจะเริ่มต้นในการการชมเลยครับผมผมจะชมก่อนนะครับว่างานที่เขาทำมาให้ผมเนี่ย มันมันดีมากเลยนะครับผมก็ชอบนะครับแล้วผมก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม นะครับแล้วก็ปิดท้ายให้กำลังใจเขา นะครับอ่ะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือว่าอาจจะขาดตรงนี้ไปนิดนึงนะครับไปเติมตรงนี้ให้พี่หน่อยอีกสองข้อนะครับแต่ว่าที่ทำมานี่ดีแล้วนะเดี๋ยว implement เลยเดี๋ยวพี่จะช่วยผลักดันให้นะครับแล้วก็ปิดท้ายให้กำลังใจ ให้กำลังใจเขานะครับว่า เยี่ยมเยี่ยม นะครับ อืมขนาดพี่ยังทำไม่ได้เลยนะครับเราช่วยพี่ได้เยอะมากเลยเก่งมากครับผมเห็นไหมเออตอบแบบนี้ไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้จริงๆเขาเรียก sandwich feedback technique นะ นะครับวิธีการเดี๋ยววันหลังพี่ทำคลิปเรื่องเรื่องนี้มาสอนลึกๆกว่านี้อีกทีหนึ่งโอเคไหมครับ อ่ะ ข้อสิบแปดเคยตัดสินใจผิดพลาดไหมแล้วจัดการจัดการกับผลกระทบอย่างนั้นยังไงตัดสินใจผิดพลาดนะครับเราต้องเคยหน่อยนะครับผมยอมรับผิดทันทีเลยครับ แล้วก็ประเมินผลกระทบแล้วก็รีบสื่อสารผู้เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขสถานการณ์โอเคไหมครับเขาอาจจะถามลึกนะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างได้ไหมนะครับผมเคยคำนวณซื้อ material เนี่ย เบิ้ลไปนะครับเกินไปแต่แล้วผมมาตรวจสอบทีหลังนะครับผมผมเจอเลย แล้วผมก็เลยรีบสื่อสารกับ ทีมงานกับคนญี่ปุ่นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ พอดีพอดีเรื่องยังไปได้ไม่ไกลนะครับเราก็เลยสื่อสารกับทางซัพพลายเออร์ต่างประเทศนะครับให้ ยกเลิกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งซื้อใหม่โอเคไหมครับก็ยังไม่มีอะไรที่เสียหายอืมต่อไปเงี้ยเห็นไหมครับมันก็ลูกผู้ชายนะครับเราไปกลัวอะไรก็เตรียมเรื่องเรื่องพวกนี้เอาไว้นะครับ นะครับแต่ว่าอย่าตอบขนาดว่าโอ้ผมเคย ทำตึกถล่มเลยครับอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็โหดเกินไปนะครับมันก็มีวิธีการตอบให้มันพอดีพอดีโอเคไหมครับอ่ะ ข้อสิบเก้า ถ้ามีคนในทีมทำผลงานได้ต่ำกว่าเป้าคุณจะจัดการยังไงอ๋อ นะคนในทีมต่ำกว่าเป้านะนะครับ แล้วก็ เอ่อก็ต้องบอกว่า ก็ต้องช่วยเหลือทีมนะครับโดยอาจจะมีการประชุมกับทีมนะครับหรือคุยกัน นะครับอาจจะอาจจะนอกรอบก็ได้นะครับเพื่อ เอ่อ investigate สาเหตุในร่วมกันนะครับแล้วก็ช่วยหาแนวทางช่วย นะครับโดยที่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตำหนิทีมโอเคไหมครับอ่า เนี่ยก็ไปในแนวนี้ต่อไปแนวนี้นะครับอ่ะข้อยี่สิบ คุณมีเป้าหมายในการเติบโตในสายงานยังไงในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ครับผมตั้งเป้าเป็นหัวหน้าทีมในสายงานภายใน สาม ปี และจะกำลังพัฒนาทักษะที่จำเป็น ด้านการบริหารครับแน่เห็นไหมโอเคอ่ะข้อยี่สิบเอ็ดนะครับข้อนี้พี่บอกแล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องโดนถามแล้วทำไมคุณจะเปลี่ยนงานล่ะคุณก็ดูสบายดีเนี่ยคุณไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับอ่าแล้วก็ตอบว่าผมต้องการประสบการณ์และความท้าทายใหม่ๆในการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในระดับที่ลึกขึ้น นะครับที่ผ่านมาผมมีโอกาสใช้ เอ ไอ ในงานจริงในระดับพื้นฐานนะครับเช่นช่วยวิเคราะห์ข้อมูลหรือระบบอัตโนมัติกับงานทั่วไปแต่ผมอยากก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยได้มีส่วนร่วมกับการวางระบบการวิเคราะห์เชิงลึกหรือพัฒนา solution ใหม่ๆโดยใช้ เอ ไอ ซึ่งผมเชื่อว่าการเปลี่ยนงานในครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้ผมได้พัฒนาความเชี่ยวชาญในด้านนี้มากขึ้นครับผม นะครับอ่าพี่ตอบให้ ชัดๆเลยไอ้คำถามคาบลูกคาบดอกไงนะครับอ่า นะครับ ครับพี่จะขอแถมเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะครับ เป็นข้อที่ยี่สิบสองก็คือเรื่องอื่นๆที่เขาอาจจะถามเราได้นะครับพี่อยากจะขอเจาะลึกลงไปนะครับในใน ตำแหน่งงานที่เราไปสัมภาษณ์ไปสมัครงานนะครับ เขาอาจจะให้เราเล่าประสบการณ์ของเราเนี่ย ตั้งแต่แรกเนี่ยจนถึงปัจจุบันเลย นะครับงั้นเราก็ เล่าไปตามรีซูเม่โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเล่าตั้งแต่ ตั้งแต่แรกอะนะครับซึ่งเราก็ไม่ควรจะมีประสบการณ์มากเกินเหตุนะครับเช่นมีสิบบริษัทครับอะไรเงี้ยมันมันเกินเหตุเกินไปโอเคไหมครับเราก็อาจจะดึงมาเฉพาะที่เด่นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่บริษัทอะไรนะครับ ทำงาน ตำแหน่งอะไร นะครับบริษัททำอะไร นะครับแล้วเราทำหน้าที่อะไร นะครับเรามี เค พี ไอ ยังไง นะครับจ็อบของเรา นะครับมีอะไรเด่นๆบ้างผลงานเด่น เรามีอะไร โอเคไหมครับเราอยู่ที่นั่นกี่ปีอะไรเงี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังเป็น step step นะครับ ค่อยๆเล่าใจเย็นๆนะครับอืม ต่อมานะครับ เขา อาจจะถามเรานะครับเกี่ยวกับ Technical Skill นะครับเช่นเราไปสมัครเป็นช่าง นะครับซ่อมเครื่องจักร เช่นเครื่องกลึงเครื่อง ซี เอ็น ซี อะไรพวกเนี้ยนะครับเขาอาจจะถามลงรายละเอียดของเราเลยนะครับหรือเราไปสมัครงานโปรแกรมเมอร์เขาอาจจะถามเรื่องการเขียนโปรแกรม เราเขียนได้ไหมอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็ต้อง เตรียมไปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะถูก ท้าทาย ท้าทายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ บางทีเขาอาจจะให้เราเขียนโปรแกรมให้ดูจริงๆเลยก็ได้ ซึ่งเราก็ควรจะทำได้นะครับ ไม่งั้นก็แสดงว่าเราไปหลอกเขาเราเราไม่ได้งานอยู่แล้วนะครับ technical skill เนี่ยสำคัญแปลว่าเขาเจาะลึกเลยแหละนะครับ ว่าเราสามารถไปทำงานจริงๆให้เขาได้ไหมเออนะครับถ้าไม่ได้ก็คือจบโอเคไหมครับอืมทีนี้ <coughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราอาจจะโดนถามเกี่ยวกับเรื่องความเชี่ยวชาญจริงๆของเรา ว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไรบ้างนะครับ เช่นเราเชี่ยวชาญด้านการเขียนโปรแกรมภาษา C เราเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ เราเชี่ยวชาญด้านการขาย เราเชี่ยวชาญเรื่องการเปิดตลาดใหม่ เราเชี่ยวชาญเรื่องการซ่อมเครื่อง ซี เอ็น ซี อะไรพวกเนี้ยนะครับ <coughs> เราก็ต้องมีความชัดเจนในในงานพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะโดนถามนะครับ เช่นสมมุติเราไปสมัครงานเป็นเป็นช่างนะครับ ช่างซ่อมเครื่องอะไรก็ได้ เขาอาจจะถามเรานะว่าปัญหาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มีอะไรบ้างเราเล่าให้ฟังหน่อยสิอ่ะเราก็ต้องเล่ากันไปเป็นเล่าความจริงอ่ะ อันนี้พี่ไม่สามารถจะ list ไอไอไอตัวอย่างมาให้ดูได้นะ มันขึ้นอยู่กับงานของใครมีใครมีปัญหา เช่น คุณทำงานวางแผนการผลิต คุณมีปัญหาอะไร คุณส่งงานไม่ทัน capacity ไม่พออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อาจจะถามคุณว่าแล้วคุณแก้ยังไงอ่ะอ่าเรื่องพวกนี้คุณอาจต้องเตรียมไปนะครับ ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่คุณไปสมัครงานนะอ่าเขาอาจจะถามคุณว่าแล้วถ้ามีปัญหาแบบนี้คุณจะแก้ยังไง โอเคไหมครับอ่าเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องอื่นๆนะครับ ที่พี่อยากจะฝากไว้ว่าเราก็มีโอกาสจะโดนเป็นการแถมด้วยนะครับเนี้ยท่านทั้งหลายครับ การมีประสบการณ์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราตอบคำถามได้ดีโดยอัตโนมัติ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ แต่คนที่รู้จักเล่าให้ชัดนะครับ และเลือกคำที่ใช่นะครับ เตรียมการให้ดี เตรียมตัวให้ดีนะครับ คือคนที่ผู้สัมภาษณ์น่ะเขาจะจำชื่อเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะลุกจากเก้าอี้เลย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ